สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกๆคนนะคะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ส่วนในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนในเรื่องของอวัยวะของน้องใบบกใบบัวนะคะ จากภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าภาพที่หนึ่งมีสระนะคะ แอบซ่อนอยู่สระอะไรนั้นนะคะ มันคือสระอาค่ะ ภาพที่สองนะคะ มีสระซ่อนอยู่นั่นคือสระอูค่ะ และภาพที่สามนะคะ เป็นสระอีค่ะ แต่เราจะมาฝึกอ่านเขียนและสะกดผสมกับสระนะคะ ในหมวดของสระอากันก่อนนะคะ จากภาพนะคะ อันแรกเลยนะคะ นักเรียนบางคนนะคะ ดื้อไม่ชอบกินด้วย นั่นก็คือยาค่ะ ฝึกสะกดพร้อมกันนะคะ ยอ อา ยาค่ะ คำที่สองนะคะ ครูน้ำสอนไปแล้วสำหรับคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ นั่นก็คือ งาค่ะ สะกดพร้อมกันนะคะ งอ อา งาค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะเป็นอาชีพของผู้ปกครองนักเรียนที่บ้านเลยนะคะ นั่นก็คือ นาค่ะ นอ อา นาค่ะ คำที่สี่ค่ะ คุณพ่อของนักเรียนบางคนนะคะ อาจจะเคยทำแบบนี้ก็ได้นะคะ นั่นก็คือ ทาค่ะ ทอ อา ทาค่ะ เป็นไงบ้างคะ ทีนี้นักเรียนลองมาทดสอบความรู้นะคะ ในการเขียนพยัญชนะให้ตรงกับคำค่ะ จากคำที่หนึ่งนะคะ ตอเต่าสระอา นั่นก็คือ ตอ อา ตาค่ะ คำที่สอง สาม และสี่ นักเรียนลองไปฝึกเขียนและส่ง อย่าลืมส่งให้คุณน้ำตรวจดูนะคะ และกิจกรรมในแบบฝึกทักษะภาษานะคะ ให้นักเรียนนะคะนำพยัญชนะบนต้นไม้นะคะ นั่นก็คือมะม่วง ลงมาเติมในบ้านของสระอาให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูน้ำก็ต้องไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย